คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งสถานที่ครับที่ผมอยากแนะนำคุณผู้ชมครับถ้าเกิดมีโอกาสมาเที่ยวที่หาดคุ้งวิมานครับจังหวัดจันทบุรีครับหนึ่งร้านอาหารที่อยากจะแนะนำครับเพราะว่าอยู่ในส่วนของ Peggy's Cove Resort ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ Lighthouse Bar and Grill ครับและตอนนี้ครับอยู่กับเจ้าของนะครับคุณชุบครับสวัสดีคุณชุบครับ
สวัสดีครับคุณเปลือกสวัสดีครับ
นี่ฮะคุณชุบเนี่ยเป็นเจ้าของร้านเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
คุณชุบครับบรรยากาศที่ร้านเนี่ยโอ้โหเป็นบรรยากาศที่แบบ ดูโรแมนติกมาก
โรแมนติก
เพราะว่าอย่างรีสอร์ทเนี้ยเป็นรีสอร์ทที่เป็นสไตล์ยุโรปอะครับ
<laughs> ใช่ครับ จริงๆ Peggy's Cove Resort เนี่ยเป็นหมู่บ้านชาวประมงตะวันตกครับที่รัฐโนวาสกอเทียประเทศแคนาดานะครับ เราเลยหยิบคอนเซปต์เนี้ยมาไว้ที่หาดคุ้งวิมานจังหวัดจันทบุรี
เห็นอย่างบริเวณสวยๆอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่า นักท่องเที่ยวที่แบบเป็นคู่รักจะแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมาถ่าย wedding อะไรอย่างเงี้ย
ครับยินดีเลยครับทางเรามีเป็นแพ็กเกจให้นะครับ
ยินดี
Wedding สามารถเข้าไปถ่ายในหมู่บ้านชาวประมงได้เลย นะครับ
นี่ฮะอันนี้อยู่ในเนื้อที่ทั้งหมดกี่ไร่นะครับ
12 ไร่ครับ
12 ไร่ใช่ไหมครับเป็น
Peggy's Cove Resort ครับ
ห้องนี้เราเป็นมีทั้งหมดกี่ห้องนะครับ
เรามีทั้งหมด 4 แบบนะครับ ตั้งแต่ห้อง deluxe นะครับ
ครับผม
แล้วก็ deluxe pool access
ครับ
deluxe jacuzzi แล้วก็สุดท้ายเป็น pool villa เป็น pool villa ด้วยครับ
ก็แบบใหญ่มากคุณผู้ชมห้องแบบขนาด deluxe นี่ก็ใหญ่แล้วใช่ไหมแล้วแบบคิดดูห้องที่แบบเพิ่มแบบ
ครับ
up ไปอีกเนี่ยโอ้โหเรียกว่ามากันทั้งหมู่บ้านเลยก็ว่าได้ใช่ไหมอันแรกกันเลยเนี่ยอย่างที่เราเห็นหมูชมวงใช่ไหมฮะ
ครับผม หมูชมวงเมืองจันทร์ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่ามาที่จังหวัดจันทบุรีเนี่ยต้องหมูชมวงเลยใช่ไหมครับแล้วก็อันนี้ก็เป็น
ใช่ครับ พิซซ่า handmade ครับ อันนี้
อันนี้ชะก็เป็น
จะเป็นจากby chef นะครับ3 ชีสครับพิซซ่า
ครับผม นี่ฮะก็เป็นใครที่แบบ ชอบทานชีส
ใช่ฮะ
โอ้โหรับรองเนี่ยเห็นมานี่แบบหน้าเยิ้มๆแบบ
อร่อยมากครับหน้านี้การันตีเลย
กลิ่นนี่แบบว่า หอมมาเลยนะฮะนี่แล้วก็อันนี้เลยฮะ
ครับ อันนี้จะเป็นเส้นจันทร์ผัดปูนิ่มครับ โดยทั่วไปที่เรามาจันทร์อาจจะได้กินเส้นจันทร์ผัดปูอะไรพวกนี้ฮะแต่ของเราใช้เป็นปูนิ่มจากฟาร์มปูนิ่มที่ขลุง
ครับผม พระเอกของเราเลย
ใช่ครับขอพูดว่าเป็นพระเอกเลย
ถ้าเกิดคุณผู้ชมมาแล้วคุณผู้ชมต้องสั่งครับอันนี้ชื่อว่า
ครับผม Fisherman Happiness ครับ
นี่ครับ
ความสุขของชาวประมง เป็นคอนเซปต์ของหมู่บ้านชาวประมงด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
ครับผม
เราไม่เอามา grill ร้อนครับ
ฮะ
เรามาขายเป็นสไตล์ยุโรปขึ้นมา เราเป็นซีฟู้ดเย็น
ครับผม
นะครับ รวมอยู่ใน bowl อันเนี้ยฮะ พร้อมกับซอสที่บอกว่าเป็นทีเด็ดเลยคือซอสของเชฟเรานะครับ จะมีตั้งแต่ซอสซีฟู้ด
ซีฟู้ด
น้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็เป็นซอสเป็กกี้ครับ
โทษนะครับ
ครับผมใช่ฮะ
นี่ฮะ กุ้งครับโอ้โห ตัวใหญ่มากๆนะฮะอันนี้กุ้งก็เป็นกุ้งของ
เป็นกุ้งลายเสือจากเมืองจันทร์เหมือนกันครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นท้องทะเลของเรานี่เองกลิ่นเนี่ยหอมมากแล้วก็ทั้งบรรยากาศของร้านเนี่ยเป็น โทนออกขาวเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
คุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้ว่าจุดพิกัดเนี่ยอยู่ตรงไหน
พอมุ่งหน้ามาทางหาดคุ้งวิมานนะครับจะเจอสามแยกนะครับคุณเบือกเลี้ยวซ้ายครับ
ครับผม ครับ
ตรงมา100เมตรของเราจะอยู่ใหญ่ๆเลยฮะอยู่ซ้ายมือจะเห็นเป็น ที่ชัดจะเป็นโบสถ์
เป็นโบสถ์ใช่ไหมครับ
ล็อบบี้ของเราใช่ครับ
มีเว็บไซต์มีเบอร์โทรไหมครับเผื่อว่าคุณผู้ชมอาจจะลองแบบ
มีครับผม www.peggiescoveresort.com
นี่ฮะหรือว่าจะลองโทรมาก็ได้ใช่ไหมครับเบอร์โทรเบอร์อะไรครับ
นะครับ ใช่ครับ 039ครับ460 345ครับ
เอาแล้วผู้ชมหลังจากที่เราได้รู้ถึงเรื่องราวสถานที่แล้วก็รู้ถึงสถานที่ของร้านอาหารนะต่อไปครับเรามาชิมอาหารกันเพราะว่า อาหารที่วางอยู่เนี่ยโอ้โหหน้าตาน่าทานมากครับอ่ะเดี๋ยวผมจะขอชิมนี่ก่อนเลยครับซึ่งเป็น
เชิญเลยครับคุณเบือกครับ
ของพื้นเมืองเลยใช่ไหมฮะหมูชมวงครับ
ครับหมูชะมวงเมืองจันทร์
มาที่เมืองจันทร์เนี่ยเราต้องทานครับนี่ฮะ
ครับผม
ออกหวาน
นี่ฮะ ใช่ฮะคนจันทร์เนี่ยจะเป็นจังหวัดที่กินติดหวานนิดนึง นะครับจะเน้นติดหวานนิดนึงหวานอมเปรี้ยว
แล้วก็
จะได้ความเปรี้ยวจากใบชะมวง
ใช่แล้วหมูนุ่มมากนี่แล้วก็อันนี้ครับโทษทีครับต้อง แล้วเวลาทานพิซซ่าคุณผู้ชมเราต้องใช้มือเลย
พิซซ่าสามชีส ใช้มือครับต้องใช้มือ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าช้อนนี่อาจจะไม่อร่อยครับ
ครับ
คุณผู้ชมดูนะครับ ขอบนี่แบบ กรอบมาก ต่อไปนี่เลยครับนี่ฮะ
เส้นจันทร์ผัดปูนิ่มครับ
เส้นจันทร์ครับผัดปูนิ่มนะครับนี่ฮะ
ครับ โอเคครับ
นี่ครับ โอ้ย นี่นะฮะใครที่ชอบปูนิ่มใครที่ชอบเส้นจันทร์เนี่ยมารวมกันอะ ลองที่นี่เลยครับ
เป็นไงฮะ
สุด อร่อยมากครับ หน้าตาดีด้วยแล้วก็รสชาติเยี่ยมด้วย ถือว่าโอเคเลยครับ นี่อันนี้ก็เป็น เนื้อปลานะครับ
ปลากระพงครับ
โอ้ปลาชิ้นใหญ่ใช่ไหมครับตัวใหญ่ใช่ไหมครับ
ตัวใหญ่ครับ
นี่อันนี้ก็ เย็น
เย็นครับเป็นซีฟู้ดเย็น
เย็นแล้วก็ บางคนอาจจะแบบเป็นเย็นๆเนี่ยจะมีกลิ่นคาวแต่เนี้ย
ครับ
ไม่มีกลิ่นเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองอันนี้เป็น
เดี๋ยวคุณเบือกลองชิมเป็นน้ำจิ้มแจ่ว
จิ้มแจ่วครับ อีกแบบนึงเลย
แบบหนึ่งเลยครับคนละสไตล์
ของข้าวคั่วเนี่ยแล้วดูพระเอกของเราครับ
นี้เป็น
อันนี้ก็เป็น
น้ำจิ้มของทาง
นี่นะคุณผู้ชม ใช่อย่างที่คุณชุบบอก มันจะไม่ได้ฉุนมากแต่มันมีกลิ่น
ครับมันไม่ฉุนมากมันจะมีกลิ่นวาซาบิ
วาซาบิ
ครับ
เรียกได้ว่าอาหารนี่คุณผู้ชมที่แบบ เห็นหน้าตาน่าทานแล้วก็รสชาติเนี่ยยังดีด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีโอกาสเนี่ย คุณผู้ชมต้องมาให้ได้ครับมาเที่ยวที่จังหวัดจันทร์แล้วก็ อาจจะไปหลายจุดเลยเพราะว่าจันทร์เนี่ยมีที่เที่ยวหลายแห่งเลยใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมมาที่หาดคุ้มวิมานเนี่ยคุณผู้ชมลองเข้ามาดูลองเข้ามาชิมอาหารที่รสชาติเนี่ยผมว่าที่สุดแล้ว รับรองคุณผู้ชมจะไม่ผิดหวังนะฮะถ้าเกิดคุณผู้ชมมีโอกาสต้องมานะครับคุณผู้ชมครับเอาแล้ววันนี้ต้องขอบคุณคุณชุบก่อนนะครับขอบคุณคุณชุบคร
ครับผม ขอบคุณคัรับขอบคุณครับ
บ คุณผู้ชมครับวันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งวันครับที่เราพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับของดีของเด่นประจำจังหวัดจันทบุรีครับถ้าเกิดคุณผู้ชมมีโอกาสเนี่ยต้องลองมาสัมผัสดูครับบรรยากาศที่เราพาไปแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยก็สร้างความประทับใจจริงๆครับและตอนนี้ครับช่วงนี้เป็นช่วงของเดือนมิถุนาครับเป็นเดือนที่ผลไม้เนี่ยกำลังออกมากจริงๆครับถ้าเกิดคุณผู้ชมมีโอกาสเนี่ยต้องลองมาที่เมืองจันทร์ครับรับรองครับไม่ผิดหวังครับกับสินค้าที่มีของดีของเด่นแล้วก็เรื่องของอาหารการกินรวมทั้งผลไม้เนี่ยโอ้โหทุกอย่างเนี่ยสุดยอดจริงครับคุณผู้ชมครับเอาละคุณผู้ชมครับวันนี้ครับต้องขอบคุณครับสถานที่พักของเราครับกับบรรยากาศที่สุดแสนจะโรแมนติกครับที่นี่ครับ Peggy's Cove รีสอร์ทครับเป็นรีสอร์ทที่บรรยากาศเนี่ยสุดยอดมากๆครับอยู่ที่หาดคุ้งวิมานครับถ้าเกิดคุณผู้ชมมีโอกาสมาเที่ยวที่เมืองจันทร์ครับลองมาพักดูครับรับรองครับไม่ผิดหวังกับบรรยากาศจริงๆครับ และขอบคุณครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กที่สุดยอดจริงครับผลิตภัณฑ์ไอแคลเซียมพัทและไอดีครับวันนี้ขอลาไปก่อนกับบรรยากาศที่สุดแสนจะโรแมนติกของสถานที่แห่งนี้ครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี